นะ ดิฟหลังได้เปล่า เฮ้ย อ่ะ เตรียมตัวฟังโค้ชนะครับ
มานี่มานี่มานี่
ธรรมดาซะที่ไหนดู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 อือหือ ธรรมดาซะที่ไหนแล้วนะอือหือ อืออือ ดูแผ่นดินเขาจะซ้อม ขาไถนะคะ
ฟังลูกบิดแล้วเป่า
มาข้างนอกนี้นะลูก
นอกฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ ลูกบิดทำสมาธิดีๆพ่อพ่อบอกเป่าลูกบิดปิ๊บออกตัวเร็วๆพร้อม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับเร็ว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 แผ่นดินสู้ๆแผ่นดินสู้ๆเร็ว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 เฮ้ยได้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 มาเลยมาเลยเลยเข้าโค้งใกล้ใกล้ที่สุดใกล้ใกล้ที่สุดไปไปไปเร็วเร็วโอ้ยอย่างไวเลยอย่างไวเลยเร็ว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 นิดเดียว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 ใช้ได้เก่งมากเก่งมากลูกเร็ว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 แรงสุดแรงสุดแรงสุดสุดสุดแรงสุดแรงอย่าหยุดสิพอใกล้ถึงเส้นชัยอะ อย่างไวครับอย่างไวครับสุดไวครับตอนนี้ครับโอ้พลิ้วเลยครับพลิ้วเลยขาไถครับขาไถแผ่นดินครับ อย่างพลิ้ว ชนแม่เลยชนแม่เลยเร็ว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 เออเก่งมากเนี่ยต้องพุ่งแบบนี้นะลูก มาแล้วครับ ดูหน้าก่อนดูหน้าคนดื้อก่อน หน้าคนดื้อก่อนหน้าคนดื้อ ทำไมหนูไม่เอาอะลูก
เอา
หรือไม่เอาให้โอกาสหนูต้องแข่งกับเวลานะหนูไปแข่งอะ
มองไปด้านหน้าทำสมาธิฟังเสียงลูกหวีดแล้วออกตัวพร้อม เฮ้ย
จะทำได้ไหมจะทำได้ไหมจะกี่นาทีจะกี่วิจะกี่วิจะกี่วิทุกคนเชียร์ด้วยทุกคนทุกคนเชียร์ด้วยเร็ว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 อีกนิดเดียวพุ่งเลยพุ่ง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 เลยยาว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 เออเก่งเก่ง